สวัสดีครับทุกคนนะฮะและตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ เก้าสิบเก้า คืนในป่าอาฟู เกมนี้นะครับพี่จะพามา เอาตัวรอดใน Stronghold กันนะฮะทุกคนอาฟู <laughs> น้องๆคนสงสัยนะครับเฮ้ยพี่พี่มันเป็นเอี้ยอะไรวะใช่ไหมเออพอดีพี่แบบว่าไปติดมานะครับพอดีแบบว่า ไปคุยกับน้องๆในเพจมาฮะน้องเขาก็แบบเวลาพิมพ์เสร็จคุยเสร็จใช่ไหมเขาก็จะมีคำว่าอาฟู่ออกมาด้วยอะไรประมาณนี้เออไม่รู้ว่ามันเป็นศัพท์วัยรุ่นหรือเปล่านะจังหวะนี้นะเออไหนลองก็เลยแบบเอามาลองขำๆมากนะอาฟู่ <laughs> ก็เดี๋ยวจะมาเอาตัวรอดใน Stronghold กันนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์น้องๆหลายหลายคนนะครับบอกว่าพี่ครับเอาตัวรอดในแท้งน้ำหน่อยเอาตัวรอดในคลังอาวุธหน่อยนะครับคือพี่จะบอกว่าพวกแหล่งเอาตัวรอดนะครับเพื่อนๆลองไปดูนะครับก็คือนี่ก็คือเนี่ยเอาตัวรอดในโรงนาใช่ไหมคลิปนี้นะครับแล้วก็จะมีคลิปนี้นะครับเอาตัวรอดในโกดังอาหารนะครับก็มีบางพื้นที่ที่พี่ได้ทำเอาไว้แล้วนะครับถ้าน้องๆไม่แน่ใจเนี่ยลองไปค้นหาดูในช่องของพี่ก่อนแล้วกันนะครับนี่ฮะเอาตัวรอดบนบ้านต้นไม้นะครับนี่พี่ก็ทำไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ อ่ะก็พี่จำได้ว่ามีน้องๆขอเข้ามาเอาตัวรอดในคลินิกนะฮะเอาตัวรอดในโรงเก็บของขนาดใหญ่นะครับเอาตัวรอดในกรงนะครับหรือว่าในค่ายของพวกนักล่าลัทธินะครับนี่จุดนี้นะครับแล้วก็มีการเอาตัวรอดในสุสานก็มีนะครับสร้างฐานสุดแกร่งนะครับเอาตัวรอดในธนาคารก็มีขอเข้ามาซึ่งพี่ก็ทำไปแล้วนะครับก็เอาตัวรอดในโรงเก็บของนะครับเนี่ยไอโรงไม้เก็บของขนาดเล็กเห็นไหมนี่ฮะเอาตัวรอดในคลังอสูรนี่ครับคลิปนี้เห็นไหมนี่เห็นปะ ประมาณนี้ทุกคนพี่ก็ได้ทำออกมาบ้างแล้วนะครับถ้าอยากดูคลิปไหนนะครับลองไปค้นหาในช่องพี่ดูแต่ถ้าพี่ยังไม่ทำเนี่ยลองมาคอมเมนต์บอกพี่ได้นะเดี๋ยวพี่จะจัดให้นะฮะนอนๆนะฮะอาฟู <laughs> เมื่อพร้อมแล้วทุกคนไปรับชมคลิปพร้อมกันดีกว่าทุกคนอาฟู หากใครอยากได้คลาสไซบอร์กสุดเจ๋งและคลาสอื่นๆใน map เก้าสิบเก้า คืนในป่าต้องที่ ดี ดี Shop มีทั้งการกด game pass อัพเลเวลคลาสฟาร์มเพชรและยังมีไอเทมเจ๋งๆใน map ดังต่างๆอีกเพียบจัดเต็มครบจบในที่เดียว เอาละครับทุกคนครับเรามาพร้อมกับอาชีพแวมไพร์สุดหล่อสุดเท่โคตรเฟี้ยวโคตรซิ่งกับขวานขึ้นสนิมนะครับตัดไม้ตัดไม้แล้วก็เก็บไม้ <laughs> บดไม้ ใส่ฟืน ใส่ฟืน แล้วก็ใส่ฟืน ใส่ฟืนไปอีกที <laughs> ออกฟาร์มกันแล้วทุกคนนะครับตอนนี้อ่าฮะนี่ครับไอ้นี่คือคลังอาวุธนะฮะ เก็บมาให้หมดครับจังหวะนี้นะฮะ ออกฟาร์มแบบเรื่อยๆออกฟาร์มแบบเฟี้ยวๆนะครับสไตล์แวมไพร์สุดหล่อ โอเคหมดดงทุกคนเก็บไปทำฟืนให้หมดไอ้พวกนี้ห้าวนักใช่ไหม มาครับเก็บไปเก็บไป กระเป๋าเราเต็มเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรอบสองนะฮะ เอาไปบดบดบี้บี้ขยี้นะครับที่เหลือก็เอาไปใส่กองฟืนใส่กองไฟเพิ่มเลเวลกองไฟของเราซะ ตอนนี้กองไฟเราเลเวลสี่แล้วครับตอนนี้ออกฟาร์มต่อแบบไม่หยุดยั้งเก็บมาเก้าองเก้าอี้อันนี้ของดี อ่ะกระสุนเก็บมาถ่านเก็บมาเปิดมาเจอไอโบฟักเคี้ยวขึ้นมาสับโป๊ะสับโป๊ะ เก็บมาให้หมดฮะ กระเป๋าเราเป็นสิบห้าช่องแล้วนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้เปิดกล่องออกมาเป็น bandage ก็เก็บมาเก็บมา <laughs> โอเค เก็บไว้หมดเปิดได้หมดครับ เปิดหมดครับตรงตรงตู้ตู้ฮะวิ่งไปวิ่งมาเจอ stronghold ฮะ อีกสิบสองนาทีนะครับจังหวะนี้นี่แหละ stronghold ที่เราจะมาอาศัยอยู่จังหวะนี้ทุกคน ตามคอมเมนต์นะครับน้องเขาบอกว่าอยากให้พี่มาอาศัยอยู่ใน stronghold พี่ก็จัดไปเลยน้องชาย โอเคกินนงกินเนื้อฮะออกฟาร์มต่อทุกคนตอนนี้เด็กคนที่หนึ่งอยู่ทางพูนทางพูน วิ่งดิครับจังหวะนี้ มาฮะช่วยเด็กคนที่หนึ่งกันน้ำชม ไอโบพวกนี้จิบจิบ จิบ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 ฟันทิมเฉาะฟันจิ้มเฉาะนะฮะได้กุญแจมาก็ไปช่วยน้องๆไป โอเค อู้ถังน้ำมัน ต้องยอมทิ้งเนื้อสักหนึ่งชิ้นนะฮะเก็บเด็กเก็บถังแล้วก็ไป เอาเด็กมากองไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะเกมนี้เราจะไม่เอาเด็กมาไว้ในแคมป์ทุกคนเราจะเอาเด็กเนี่ยไปอยู่ใน stronghold เป็นเพื่อนเราด้วยนะครับ อย่างที่บอกเดี๋ยวเอาเด็กเข้าแคมป์เนี่ยเดี๋ยวมันจะเก้าสิบเก้าคืนในป่าเร็วจนเกินไป นี่ฮะออกฟาร์มแบบไม่หยุดยั้งไอโบก็ตามตูดทุกคน อ่ะ เก็บ bandage มาฮะ เปิดกล่องในธนาคารอ่ะ seed box หิ่งห้อยว่ะทุกคนอ่ะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย อะไรครับเนี่ยไอโบมึงกี่ตัวเนี่ยโบ หนึ่งสองสามสี่โอ้ดูมันงับใหญ่เลยทุกคนแงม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 โอ้ยห้าตัวปะวะสี่ตัว สี่ตัวทุกคนพี่พยายามมองอยู่นะครับแม่มันแงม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 ใหญ่เลยนะ อ๋อสี่ตัวสี่ตัวทุกคน ข้างนอกไอโบธรรมดาอีกตัวหนึ่ง วิ่งครับวิ่งจำอ้าวเลยครับวิ่งไม่เหลียวหลังเลยครับจังหวะนี้ <laughs> โอเคไปเปิดกล่องข้างบนก่อน เป็นอะไรวะนะเอ้ยขวานเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บขวานก่อนทุกคน โอเคไปเราไปลุยต่อ นี่ครับบ้านต้นไม้ก็ขึ้นสิครับจังหวะนี้ ฟาร์มให้หมดนะฮะเผื่อเจอกล่องแดง ปั๊บปั๊บปั๊บ อ๋อ bandage โอเค กล่องใบนี้เป็นอะไรเอ่ยโอ้เสื้อเหล็กเราไม่ใส่นะครับเรามีเสื้อแวมไพร์อยู่แล้ว มันสามารถรีเลือดได้ในยามค่ำคืนอุ้ยกวาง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  ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าแกนะกวางนะกวางนะ <laughs> โอเคเป็นไรเฟิลนะฮะ เก็บแต่ลูกกระสุนมา เราวิ่งฝ่าออกไปเลยทุกคนนี่ฮะ ไปกลับฐานกัน มันน่าจะวิ่งตามเราไม่ทันนะฮะสำหรับกวางตัวนี้ มันคือมันเพิ่งจะคืนที่สามอ่ะพี่ว่ามันตามเราไม่ทันหรอกมันวิ่งช้าอยู่แล้วเราวิ่งเร็วในตอนกลางคืนด้วย วิ่งไปครับเฮ้ยถังน้ำมันเก็บไม้หมด เดี๋ยวนะรู้สึกว่ามันวิ่งเร็วปะวะ มุดมุดท่อนไม้มุดท่อนไม้ เสียงมันใกล้ขึ้นเรื่อยๆใกล้ขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยทุกคนมันวิ่งเร็วขึ้นว่ะมันติดเทอร์โบว่ะทุกคนเอาแล้วฮะ เอาแล้วฮะจังหวะนี้ นี่ไงมันวิ่งโอ้โดนตบเลย มันวิ่งเร็วขึ้นมันวิ่งเร็วขึ้น โอเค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 ถึงแล้วถึงแล้ว <laughs> เออ วิ่งเร็วขึ้นเฉยนะครับ มาทุกคน เข้าเขาวงกตกันดีกว่าจังหวะนี้ไป มาฮะเปิดกล่องในเขาวงกตกัน ขอไปเอ้ยโบโบไม่เกี่ยวโบข้าจะเปิดกล่องเองไม่เกี่ยว ขอเป็นเคียวนะเพื่อนนะเพื่อนนะ เคียวเพื่อน ฮะอะไรวะนะ อ๋อทุกคน มีดบินมีดบินนะครับมีดบินดูดเลือดตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้ มันปาชิ่งได้นะครับตัวนี้ และตอนนี้นะครับก็เข้าสู่วันที่แปดทุกคนนะครับวิ่งไปวิ่งมาก็มาเจอถ้ำเด็กคนที่สี่นะครับแล้วก็มันมืดด้วยนะ พี่ก็เอ้ยตกตกตัดสินใจนะครับ อาศัยอยู่บนต้นไม้ก่อนละกันคืนนี้นะฮะพร้อมกับจัดการพวกหมีกริซลี่ไปด้วยนะฮะจังหวะนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ่อ เรามีมีดบินนี่หว่าทุกคน เราจะยิงทำไมให้เปลืองลูกกระสุนวะครับ <laughs> เราใช้มีดบินดิเออมีต้องแปดสิบอันนะครับปาไปเลย เฮ้ยมันชิ่งว่ะเห็นไหมเห็นปะเห็นปะ นี่ฮะ ปาแล้วแบบมันโค้งด้วยนะวิถีวิถีมีดมันโค้งไปหาหมีนะครับแล้วมันชิ่งด้วยนะฮะ เห็นปะ มันโค้งไปหาหมีทุกคน เหมือนมุมแมลงอ่ะ เป็นไง ปารัวๆเลยครับจังหวะนี้ ปาไปปามาก็เช้าครับ เหลือหมีอยู่ประมาณสองตัวนะครับกระโดดลงมาหวดเลย เฮ้ยสามตัวนี่หว่ามองโอ้แล้วมันบินโอ้โหมันมันชิ่งไปไกลด้วยทุกคนมันเป็นชิ่งไปหาไอ้ไอ้หมีหน้าถ้ำครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จัดการมันก่อน ไหวปะเนี่ยไม่น่าไหวเดี๋ยวขอขอวิ่งหนีก่อนอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยเดี๋ยวเสียโรบูดนะเว้ย <laughs> เดี๋ยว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  เมดคิดโอเค โอ้ยหิวด้วยตอนนี้โอ้โหต้องรีบจัดการแล้วทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอเคมาปามันครับปามันปั๊บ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  ปั๊บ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 โอเคปาทิ้งปาขว้างไป เก็บกุญแจไปช่วยเด็ก กล่องแดงวะทำหลังนี้ กล่องแดงกล่องแดงกล่องแดง เออมีลุ้นได้กล่องแดงทุกคนแต่ว่าเราหิวจะตุยอยู่แล้วนะเดี๋ยว เป็นแล้วนะเอ้ยเกาะแดงว่ะ เดี๋ยวเราไปกินเนื้อหน้าถ้ำก็ได้วะเนื้อดิบทุกคนไปกินเนื้อดิบเอานะครับไม่งั้นเดี๋ยวเรากลับไม่ถึงฐานนะ อ่าฮะเดี๋ยวค่อยไปถ่ายพยาธิเอานะครับ <laughs> เออกินเนื้อดิบมันไม่ดีนะน้องๆนะ เดี๋ยวต้องกลับไปถ่ายพยาธิด้วยนะวันนี้นี่ฮะกลับมาถึงฐานก็เจอพวกลัทธงลัทธินะฮะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอลัทธิมาต้อนรับแบบอบอุ่นนะฮะแต่เราก็ไม่ได้กลัวนะ นี่ฮะย่างสุกแล้วค่อยกินทุกคน กินเนื้อดิบไม่ดีนะฮะเดี๋ยวเป็นพยาธินะฮะ อ่ะ ไปกันต่อฮะจังหวะนี้ฮะ ท้องอิ่มแล้วก็ลุยกันต่อทุกคนนี่เด็กที่เรา เก็บเอามานะครับเราไปช่วยมา ไปตัดไม้ครับทุกคน ตอนนี้ก็ตัดไม้พักนึงอ่ะเพราะว่าเราจะต้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกวางกวางเฮ้ยไม่ใช่กวาง <laughs> แกะ มาดิมาดิตัดเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จุกจุกจุกเออเฮ้ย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  กลัวที่ไหนอะกลัวที่ไหนอะ เออกวางยังไม่หนีเลย เอ็งเป็นแค่แกะนะครับจะให้พี่มาล้มเลิกในการตัดไม้ได้อย่างไรใช่ไหมทุกคนนี่ฮะตัดไม้ ตัดไปแล้วหนึ่งต้นเดี๋ยวนะ โอเค มันชนเราไม่โดนหรอเฮ้ยโบโบไอโบไม่เกี่ยวโบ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 หาเรื่องโบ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  ปล่อยมันทุกคนเดี๋ยวมันก็ตุยเราพยายามอย่าโดน ไอตัวแกะวิ่งชนนะครับเพราะว่ามันชนแรงมาก ไอโบปล่อยมันเดี๋ยวมันก็วิ่งมาชนขวานเราเองไอโบอะ นี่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  ตัดไม้อยู่นะครับอะไรก็ หยุดพี่ไม่ได้นะจังหวะนี้ <laughs> เป็นไงกลางคืนก็ยังตัดไม้ได้ทุกคนโคตรตึงอะครับ เอ้ยเอ้ยโอ้ยพลาดพลาดพลาด ชนแรงมากอ่ะมันไปแล้วทุกคนใช่ไหมมันหนีไปแล้วครับมันเหนื่อยแล้วมันเหนื่อยแล้ว อ่ะตอนนี้ก็วันที่สิบเอ็ดทุกคนเรามาดูบ้านของเราหน่อยดีกว่านะฮะมีฝุ่นมีอะไรไหมอยากยงอยากย้าย เป็นไงนี่ฮะ stronghold ที่น้องๆคอมเมนต์มาให้พี่เข้ามาอาศัยอยู่ในนี้ใช่ไหมก็จัดให้ตามคำขอไว้เลย นี่ฮะเอาคงเอาเค้กมาวางไว้เรียบร้อยนะฮะ พร้อมอยู่พร้อมอยู่ อันนี้คือมามาดูเฉยๆมาดูเฉยๆนะครับ เข้าง่าย ออกง่ายแสดงว่าเขาก็อยากให้เราอยู่ในนี้นะจังหวะนี้นะออกง่ายไหม ปึ๊บอ่าเป็นไงทุกคน อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเคลียร์ stronghold level หนึ่งหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวพี่จะไปไวๆเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับการเคลียร์ stronghold level หนึ่งนะครับพี่เชื่อว่าน้องๆ เอฟ ซี ช่อง SiiPlayz เนี่ย น่าจะแบบว่าช่ำชองนะครับเชี่ยวชาญในการเคลียร์ stronghold กันหมดแล้วนะฮะพี่ก็จะไม่เจาะลึกแล้วกันนะครับ นี่ฮะน้องๆช่องพี่น่าจะเก่งกันอยู่แล้วนะฮะจังหวะนี้ นี่เป็นไง ไปเปิดกล่องแดง ทุกคนกล่องแดงรอเราเยอะขอเป็นของที่ใช้ได้นะฮะ เป็นเลื่อยก็ได้เลื่อยก็ได้เพราะว่าเราต้องตัดไม้นะครับตัดไม้อีกนานเลย อ่ะเป็นเลื่อยนะ อ่าโอเคทุกคนได้เลื่อยจริงๆนะครับสมพรปากวัยรุ่น <laughs> ไป เข้าสู่วันที่ยี่สิบสองครับตัดไม้แบบไม่หยุดยั้งทุกคนตอนนี้ไม้เรานะครับได้มาสองร้อยแล้วทุกคนก็อ่ะ หิวด้วย เดือดร้อนน้องต่ายกันเลยทีเดียวเชียวจังหวะนี้เดี๋ยวสร้างเป็นแปลงแครอทยี่สิบแปลงนะครับจัดเต็มเลยตัดไม้มาสองร้อยท่อน โอเคเดี๋ยวเราไปที่ Stronghold กันครับ มา เข้าไปเลย พี่ชายบึ๊บ มีเค้กอยู่นะฮะในนี้ก็ เอาเด็กมานั่งไว้ก่อนทุกคนเด็กสามคน เด็กอีกคนหนึ่งพี่หาไม่เจอว่ะ ก็ ช่วยมาก่อนสามคนแล้วกันเดี๋ยวค่อยออกล่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยออกช่วย <laughs> ล่าสุดจะล่าเด็กซะแล้วนะครับออกช่วยเออ นี่ครับออกมาวางแปลงแครอทให้เรียบร้อยนะครับจังหวะนี้ นี่คือแปลงแครอทหน้า Stronghold ของเราเว้ยทุกคน เฮ้ยโอเคมันเหลือก็แบ่งๆกันวาง วางไปครับ โอเคโอเค มา วางกิ่งไม้ครับตอนนี้ นี่ครับกิ่งไม้ที่เราตัดเอาไว้ เอากิ่งไม้มาวาง เราจะทำอะไรวะ อ่ารั้วต้นไม้ใช่ไหมรอบ Stronghold ทุกคน Stronghold ก็ไม่ใช่พื้นที่เล็กๆนะครับเป็นเป็นพื้นที่ใหญ่นะ กว่าจะล้อมหมดเนี่ยก็พี่ว่าน่าจะนานนะครับก็ตัดต้นไม้แล้วตอนนี้ นี่ฮะ แงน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 ตัดต้นไม้รอบๆให้หมดทุกคน มันจะได้โล่งๆนะครับเอากิ่งไม้มา ล้อมเป็นรั้วด้วยนี่ฮะ Stronghold ของเรากลายเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลไปแล้วนะครับ <laughs> เอา จนดึกจนมืดอ่ะทุกคนวันที่สามสิบเจ็ดไปแล้วนะครับพี่ไล่ตัดต้นไม้นะครับเก็บกิ่งไม้มาทำรั้วอย่างเดียวเลยตอนนี้ เห็นไหมแปลงของเราก็เจริญเติบโตนะครับออกผลออกดอก นี่ฮะเด็กๆก็ยังนั่งร้องไห้ไม่หยุดทุกคน นะฮะประสาทเสีย <laughs> เช้าแล้วนะฮะตอนนี้วันที่สี่สิบสองนะฮะก็หิวหิวแหละนะครับออกมากินนิดนึง อ่ะ ทำงานต่อทุกคนทำงานต่อนะครับเก็บกิ่งมงกิ่งไม้นะครับไปปลูกเป็นรั้วให้หมด นี่ฮะตัดต้นไม้กันเยอะมากทุกคนนี่คือโรงนาของพี่เว้ยทุกคนนะฮะ เป็นไงเอาไม้ที่ตัดเอาไว้นะครับมาสุ่มๆกองๆเอาไว้ในโรงนาเห็นปะ โรงนาพี่นี่คือแบบสมบูรณ์แบบเลยนะมีทั้งกองฟางนะครับแล้วก็มีกองไม้ด้วยเป็นไง นี่ฮะ เป็นไง เอาไว้ทำฟืนทำไฟฮะ <laughs> ไป มืดก็เข้า stronghold มาแอบนะครับ นี่ แป๊บแป๊บ แป๊บเดียวเองอะ เดินเดินเกมมาครึ่งทางแล้วว่าคือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเด็กคนที่สี่พี่ยังไม่ได้ไปช่วยเลยเออพี่ยังไม่ได้ช่วยเด็กเลยนะครบสี่คนเนี่ย ตัดไม้อย่างเดียวเลยทุกคนคือแบบอย่างที่บอกฮะ stronghold มันกว้างเนี่ย นี่ฮะ กิ่งไม้มาเรียงแบบสวยงามตรงเปี้ย เป็นไงวางครับวาง เรียงไปวางไปครับ โอเค นี่ พร้อมปลูกพร้อมปลูก แป๊บแป๊บมืดอีกแล้วเห็นไหม ไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน <laughs> อ่ะ เข้าไป ปั๊บนี่เด็กๆก็ยังนั่งร้องไห้เหมือนเดิม เช้าแล้วเราก็ออกมาปลูกกิ่งไม้กันต่อทุกคนนี่ฮะ ประมาณนี้ไอ้ตรงนี้คือทางเข้า อ่ะนี่ครับ หิวก็กินนิดนึง พี่ก็จะเลือกกินแต่พวกแครอทนะครับข้าวพงข้าวโพดก็ให้มันโตได้สวยๆ นี่ฮะจังหวะนี้กิ่งไม้เราเกือบเต็มแล้วทุกคน วันที่หกสิบสองไปแล้วครับ เนี่ยอย่างที่บอก ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแป๊บๆแม่งมืดแล้วอะ โอ้โห มืดเร็วมาก กวางตาแดงมาอุ๊ยอุ๊ยเข้าไม่ทันเดี๋ยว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 ทันเขาไม่ทันเขาไม่ทันเขาไม่ทันวิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนโอ้มันหิวจัดเลยทุกคนโอ้มันไล่เราแบบบ้าคลั่งอื้ออ๋อโอ้ยทัน โชคดีโดนตบแค่ทีเดียวนะครับ โอ้โห ดูดูดูมันเกรี้ยวกราดมากทุกคนมันเกรี้ยวกราดมากไอ้กวางตัวนี้ ดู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  ดูมันดูมัน นี่ครับโอ้โหดูมัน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  เกรี้ยวกราดเหลือเกินเกรี้ยวกราดเหลือเกิน มันเจ้าเราให้ได้นะครับดีมันปีนขึ้นมาไม่เป็นนะปีนขึ้นมาเป็นนี่เรียบร้อยนะฮะ ตุยแน่นอนนะฮะงานนี้ตุยแน่นอน ไปรอเช้าอ่ะทุกคน เฮ้ย เรากระโดดออกจากหน้าต่างดีกว่ามันตามเราไม่ได้มันติดลงนะเออ นี่ครับเดี๋ยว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 โอเคกระโดดลงมาแล้วครับเข้าไปอยู่ใน stronghold ดีกว่า <laughs> อ่ะ stronghold แล้วจะปลอดภัยสุดนะ ชึบโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นพี่ชายใจเย็นอย่าล้นอย่าล้นอย่าล้น เอาใหม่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  ชึบโอเค เข้ามาแล้วฮะ ปลอดภัยหายห่วงครับ พอเช้าเราก็ออกมาปลูกกิ่งไม้ต่อทุกคน ตอนนี้กิ่งไม้เราน่าจะ น่าจะล้อมรอบ stronghold เป็นที่เรียบร้อยนะ อืมนี่ครับนี่ครับ โหนานอยู่พอสมควรนะ ตัดไม้เก็บกิ่งไม้นะครับมาล้อม stronghold เนี่ย stronghold มันใหญ่นะอย่างที่บอกนี่ครับ เริ่มทำการปลูกกันเลยทุกคน ปลูกเลยครับปลูกเลยตอนนี้ปลูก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 ดูดีว่าถ้าล้อมเสร็จแล้วมันจะออกมาสวยหรือเปล่านะฮะ เนี่ยปลูกไปทีละกิ่งทีละกิ่งทีละกิ่งครับ กว่าจะตัดมาได้ทีละกิ่งแต่ละกิ่งนะฮะ มันก็จะมืดนะฮะพี่ก็เร่งมือแล้วตอนนี้ วิ่งปลูกแบบปุ๊บปั๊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 บ นี่ครับ เนี่ยมันจะมืดแล้วขอเข้าไปหลบก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกวางหิว เพราะว่ากองไฟเรามันหมดแล้วไง กองไฟเรามันดับแล้วนะครับตอนนี้นะ โอเค รอเช้าครับ เช้าเราก็ออกมาปลูกต่อ นี่คือจะบอกว่าถ้าเราไม่ประมาทนะเฮ้ยนี่ไงต้นไม้เราเริ่มโตแล้วฮะกินก่อนแล้วกันถ้าเราไม่ประมาทนะจังหวะที่มันเตือนว่าเฮ้ยกำลังจะมืดเนี่ยแล้วเราก็เข้าไปหลบไปแอบเลยนะครับยังไงก็ไม่โดนกวางไล่บี้แน่นอนนะจังหวะนี้ นะครับไล่ปลูกต่อ ไล่ปลูกต่อครับตรงไหนที่แบบว่ายังปลูกไม่เสร็จปลูกไม่หมดนะปลูกไป มันก็เริ่มโตแล้ว เริ่มโตแบบเห็นได้ชัดเลยนะทุกคนต้นไม้คือแบบมันผุดขึ้นมาให้เห็นเลยนะ นี่ครับ ปลูกป่าลดโลกร้อนใช่ป่าวะ <laughs> ปลูกไปปลูกไป ปลูกไปทีละต้นทีละต้นทีละต้น ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั้น โอเค โอเคโอเค ค่อยๆปลูก น่าจะเสร็จแล้วนะหมดแล้วนะตรงนี้หมดแล้วนะ น่าจะหมดแล้วทุกคนนี่ฮะเห็นปะ มันค่อยๆโตมาเลยทุกคน โตไล่หลังมาเลยครับเห็นไหม เออ โตแล้วโตแล้วต้นไม้เราโตแล้วนะครับนี่นี่นี่โตไล่หลังมาเลย ไอโบขวางทางเข้าออกไอโบ นี่ครับแป๊บๆวันที่เจ็ดสิบสามแล้วอะทุกคน <laughs> ต้นไม้เราโตหมดแล้วฮะตอนนี้ นี่ฮะวันที่เจ็ดสิบเจ็ดเพราะว่ามันคูณห้าใช่ไหมล่ะ อือหือ หิวก็กินเป็นไง ชิวๆครับ Stronghold เป็นของเราเรียบร้อยฮะเรายึด Stronghold นะฮะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ อ่ะเก็บมา พี่ว่าเดี๋ยวพี่ต้องล้อมอีกนะครับ เดี๋ยวล้อมใหม่เดี๋ยวล้อมใหม่ เฮ้ยเฮ้ยกวางกวางกวางเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่คิด โอ้โอ้ไฟฉายไฟฉายโอ้มันตบแรงมากขนาดเราใส่เกราะแดงนะเนี่ย โอ้เกินไปพี่ชายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าโรงนาดีกว่าเข้าโรงนาดีกว่าปลอดภัยสุดละ เฮ้ย นี่ครับ กวางหิวมาทุกวันทุกคืนเพราะว่ากองไฟเราดับไง เช้าแล้วเราก็มาปลูกต้นไม้ใหม่ทุกคนนี่ล้อมใหม่ล้อมใหม่ ล้อมใหม่ ล้อมล้อมปลูกปลูกอยู่เนี่ยเกมเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยมีอะไร อ่ะ เด็กเราก็ยังไม่ได้ไปช่วยนะเพราะว่า กองไฟเรามันดับอืมกองไฟเรามันดับ เดี๋ยวรอเก้าสิบเก้าคืนก่อนเล่นให้ครบเก้าสิบเก้าวันก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปช่วยเด็กนะ นี่ครับแป๊บแป๊บแป๊บโอ้ยมาอีกไอ้กวาง ต้องหนีต้องหนีตาแดงทุกคืนเลยเป็นไงทุกคนเพราะว่าเราปล่อยให้กองไฟเราดับไงกวางมาเลยเกรี้ยวกราดนะฮะจังหวะนี้นะ นะครับ เข้ามาดิเฮ้ยโอ้โหไอโบไอโบไอโบหัวติดหน้าต่าง <laughs> ไอโบหัวติดหน้าต่าง อ่ะส่องไม่ได้นะครับนี่ กระโดดเล่นกับกวางในลองในในโรงนาแล้วทุกคน <laughs> เนี่ยส่องไม่ได้นะ เห็นปะ เออส่องไม่ได้ มันไม่จี่ตามันไม่ได้เนี่ยเห็นไหมปกติมันต้องแบบปิดตาใช่ไหม มันต้องอยู่ในระนาบเดียวกันนะอยู่ในแนวเดียวกันนะมันถึงจะปิดตานะ ไปไปดีกว่าเล่นกับมันพอแล้วทุกคนอุ้ยไอโบไอโบ ไปไป อ๋อเช้าพอดีเช้าพอดีเช้าพอดีทุกคนเช้าพอดีครับ สบายเราดิวะจังหวะนี้ กินก่อนฮะกินก่อนหิวก็กินเป็นไงทุกคนใช้ชีวิตแบบง่ายๆนะครับ Stronghold นี่คือแบบง่ายมาก ที่นานคืออะไรรู้ไหม ตัดไม้ ตัดไม้ทำรั้วนี่แหละโคตรนานเนี่ยเก้าสิบสองแล้วทุกคนวันที่เก้าสิบสองแล้ว อ่ะจะมืดอีกแล้วเนี่ยล่าสุดเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปแอบใน Stronghold ดีกว่าทุกคน อุ้ยฟ้าผ่า ดีไม่โดนกลางหัวนะคือฟ้าผ่าแรงมาก โอเค นี่ฮะประมาณนี้ นี่ครับมืดแล้ว เดี๋ยวเข้าไปแอบข้างในดีกว่า เข้าไปแอบข้างในดีกว่าทุกคนโอ้ยมืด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  กวางมาแล้วกวางมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เข้าโอเค โดนตบไปทีนึงนะฮะดูดิ เกลียวกราดซะเหลือเกินนะฮะกวางหิว กวางมันหิวเว้ยทุกคนลองเอาแครอทป้อนมันดูดิมันกินปะ แครอทเขาก็ไม่กินนะครับแล้วเขาจะกินอะไรอ่ะเขาจะกินเนื้อดิบไหมเนื้อดิบเราไม่มีเนี่ยไหนลองกินเค้กสิกินเค้กไหมลูกพี่ เขาก็ไม่กินนะครับเค้ก กินเทียนไหมล่ะ ฮะ เอาเทียนเผาแม่งเลย <laughs> อ๋อเทียนก็ไม่กินอ๋อนี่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 หรือเขาจะกินฟักทองกินผักฟักทองอะฟักทอง ฟักทองไหม ฟักทองก็ไม่กินอ๋อเกี้ยวกาดอีกอ๋อไม่กินก็บอกกันดีๆดิโธ่ ไม่กินก็บอกกันดีๆอ่ะเก็บไม่กินก็เก็บไม่กินก็เก็บนะฮะ โอเคทุกคนเช้าแล้วครับตอนนี้ บวกห้าไปก็เท่าไหร่วะเก้าสิบเจ็ดปะ น่าเป็นคืนที่เก้าสิบเจ็ดนะ อ่าเก้าสิบเจ็ดครับ อีกคืนหนึ่ง มาทุกคน คืนนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเราอยู่กันแบบสงบเสงี่ยมเจียมตัวนะครับกลัวตุยไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> น่าจะใกล้เช้าแล้วเราออกกันเลย ออกเลยทุกคนเอาเด็กออกไปด้วยนะฮะ โอเค เฮ้ย เช้าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่เช้าสักทีละเพื่อนเดี๋ยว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 อู้จะตายจะตายจะตาย กินก่อนกินก่อนเช้าสักทีเดี๋ยววะเอ อ เก้าสิบเก้า คืนในป่าของแท้ใช้เวลาไปหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนาทีนะฮะทุกคนจังหวะนี้ โอ้ย เกือบไม่รอดนะครับ อ่ะเอาเด็กมาวางไว้หน้า stronghold ทุกคนเฮ้ยแต่มันขัดหูขัดตาว่ะเดี๋ยวเราไปหาช่วยอีกคนนึงดีกว่าทุกคน ไปไปหาช่วยเด็กอีกคนนึงดีกว่าครับ นี่ฮะใช้เวลานานพอสมควรนะวันนี้วันที่หนึ่งร้อยสิบสองฮะทุกคน พี่วิ่งหานานอยู่เหมือนกันนะ <laughs> กว่าจะเจอเพราะว่าอะไร เพราะว่าแคมป์ไฟอ่ะไฟมันหมดไง อืม มา เอาเคียวหวดเลยเอาเคียวหวดเลยทุบจิ้มทุบจิ้ม ได้กุญแจมาแล้วครับไปช่วยเด็กกันทุกคน เอาเด็กกลับ stronghold นะฮะจังหวะนี้ พี่มาช่วยเองแล้วนะน้องนะน้องนะไป ในที่สุดนะครับเด็กก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับสี่คนโอเคเรามามองเด็กผ่านหน้าต่างกันทุกคน <laughs> นี่ครับประมาณนี้เด็กทั้งสี่คนมองจากมุมหน้าต่างนะฮะเออก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการเอาตัวรอดนะครับใน Stronghold ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยละกันนะครับก็ประมาณนี้ทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยก็แล้วกันนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ